สุราสีทิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีราคา สุมุทธาภูตังขังคาจะสัพพรมาชัยยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยชัย ไสนิราชัยเสนาเมรุราชชนนาราชีชัยชัยคัมปีระโสปีนาเคธนาคีปีชาจภูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตตาโลคีชัยชัย
สิงคีสุทัตตานะมุขตาชัยชัยวรุณมุขสา
ชัยชัยจัมมาทินา อนุ เท่าชัยชัยขันจะกนตะตะลงสุกรปุโช
สี หา คา ทีตาชัยชัยวรุณมุ
ยาตาจิตาจิตาเสนารีปุณสุ
ชัยชัย
สุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสทาชัยชัยมังกาลาลัญญาภวะเคชัยชัยวรุณยาเคชัยชัยรักขเสสุราภุเตชาชัยชัยพระเมธนาคาชัยชัยราชาธิราชชัยชัยชัยปัทวิงสาพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมะ สุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพระมาสุราโคชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปะโคจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจะปะชุนโหกุมารโร ทัตระทะโกอาทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยรามโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทปะ โลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโส
กราบ
ทีภวันตุเตเอเตนะจะทะเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสปปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมาเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมาเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมาเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสจปาปิมาโตป
สุสุนทรภ พระ เดช ศ รีสุนทร พระเดช
ราชโย
ศรีสุนทร
อุโคสยมโพโพ ปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนจโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสจปะปิมาโตมราชโยอุโคสยัมโพธิมาเตปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนจโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมาเตปโมทิตาชัยตถาสัพพมคณามเหสิโนจโยทยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุมุโหโตจะสุยิน พระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเต ทาขินาปทาขินานิกาตวานรปัตตาเต ปทาขิเนเตอาตาลตาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหตาสหสัพเพหิยาติปิสุนันตุโพนโตเยเทวาอาสมิงทาเน อธิคตาทีกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปาทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนทถายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราอากาโรกาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถารัง กด